ราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่สปีชีเดียวกันทุกคนเลยนะครับ <laughs> อยู่กับพี่ฟูแล้ววันศุกร์ก็หาเกมในเน็ตเล่นแล้วพี่ก็ไปสะดุดตากับเกมนี้มานะครับชื่อเกมว่า นะครับชื่อเกมอยู่ใต้เป็นชื่อคลิปเลยนะครับนะมามันจะเป็นยังไงครับเล่นกันเลย มาเริ่มมาก็มีเสียงพูด เอาละครับป้าบตบนี่ไงพูดมากเหรอโอ้ยกระดูกหักเฮ้ยกี้แกโอ้ยโอ้ยเฮีย พูดมากเหรอเฮ้ยหนุ่มนี่ไงเรียบร้อยเลยโอ้โหโอ้โหตัวแตก ฉันไม่ตายเฮ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยแกพูดมากว่ะไอ้ผู้ชายเองซวยตบไปดิพูดมากนี่ไงกระดูกหักไปดิเอาอุ้ยเอาอุ้ยไปไง ล่วงล่วง เฮ้ยอะไรวะฉันบอกแล้วว่าฉันไม่ชอบแก แกเป็นผู้ชายที่พูดมากฉันฟังไม่รู้เรื่อง ตบไปดิ ล่วงไปดิ ไอ้เขี้ย รถชนไปโอ้ยรถไม่เหยียบทำไมอ่ะเฮ้ย โอ้อะไรวะ อันนี้คืออะไรอ่ะโอ้อัพตังอัพตัง นี่ไง พูดมากโอ้ยกระดูกคอหักเชี่ย ไอพวกโรคจิตจริงๆเรารถชนป่ะรถชนป่ะโอ้โห รถไม่ชนนะมันนี่ไงพูดมากเอาไปอีกรอบหนึ่ง เอ้ยจะถึงเส้นชัยหรือเปล่าเส้นชัยอยู่ข้างล่างครับทุกคนเฮ้ยโอ้โหไม่ถึงเส้นชัยแล้วอ่ะ นี่ไง กระเด็น <laughs> เฮียอีกนิดเดียวโอ้โหเอา <laughs> นี่ไง กระเด็นไปดิ กระดูกหักโอ้ยโดนรถชน โอ้โหไม่เป็นไร เอาจริงนะถ้าเกิดเป็นคนจริงๆ คงตูเย่ไปแล้วล่ะแกพูดมากเหลือเกินฉันบอกกี่ครั้งแล้วฉันไม่ชอบผู้ชายพูดมาก กระเด็นไป โอ้ยล่วงล่วงล่วงโอ้ยล่วงไปดิล่วงไปดิล่วงอีกล่วงอีก เฮ้ยเหี้ย อัปเกรดไปดิ ไม่ไงปิวไปดิ ปิวไปดิ โอ้ยโดนโอ้ยเขาใจเอ้ยไอ้จ้า โอ้ยโดนอีกนิดเดียวโอ้โห อีกนิดเดียว เฮ้ย แกนี่มันถึกทนจริงๆนะไอ้แว่นพูดมากพูดมากไอ้แว่นพูดมากเหรอนี่ไงโอ้ย ไอ้เหี้ย ครั้งนี้แรงเฮ้ยไอ้แว่นอีกนิดเดียวอ้าว
It's a miracle.
ไอ้เหี้ย มึงไม่เจ็บไม่คันเลยเหรอ กระดูกเองแตกหักขนาดนั้นน่ะไอ้แว่น ตาย โอ้โดนเต็มเต็มมาโดนเต็มเต็มมา อุ้ยกระเด็นไกลเฮ้ยเฮ้ยเขาเสียใจโอ้ยแย่ วู้ โอ้โห สภาพแต่ละด่านแล้วเสียงคือแบบอ๋อ เอาไว้พูดมากครับเฮ้ยเขียนไปสั่งก็สั่งมาสิครับตายซะจะเขียนไปโอ้ยมีระเบิดดิ
All units respond.
โอ้ผมไม่เป็นไรครับผมจะขึ้นไปเขียนใบสั่งต่อคุณตำรวจ
Officer in need of assistance.
คุณตำรวจชอบเขียนใบสั่งเหรอครับขอหนึ่งตุ้มขอหนึ่งตุ้มครับคุณตำรวจโอ้ยกระดูกขาหักนี่ไงโดนไปดิโดนเป้งไปดิ นี่เลยคุณตำรวจเต็มแม็กรอเต็มแม็กแล้วโอ้ยโดนไปดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหอีกนิดเดียว
All units respond.
โอ้ ย เส้นชัยอยู่ข้างล่างครับคุณตำรวจ เส้นชัยอยู่ข้างล่างครับคุณตำรวจไปแล้ว โอ้โห โอ้ยโดนระเบิดแวะ โอ้ โห
All units respond. Officer in need of assistance.
ได้ไง ตรงเป๊ะลอยไปดิโอ้ย โอ้ยระเบิดแล้วโอ้ยระเบิดแล้ววู้คุณตำรวจ เฮีย เฮ้ยอีกนิดนึงโอ้ เอา
All units respond.
โอ้อีกนิดเดียว
Officer in need of assistance.
ไปเลยคุณตำรวจว้าว holy shit เย้เอา ไปเลยคุณตำรวจวู้ วู้ตรงเป๊ะโอ้ยตรงเป๊ะตรงโอ้ย เย้ ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย ต้องมาเจอเกียร์เตี๋ย เจียเตี๋ยเจอไม้กอล์ฟกูไปดิ เอาละครับก็สมควรเก็บเวลาแล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังผมมากก็ไว้เจอกัน part หน้าว่าจะมีเกมอะไรมาเล่นกันนะฮะก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยแล้วก็ถ้าใครชอบก็อยากสนับสนุนสามารถส่ง Super Thanks Super Chat หรือสมัครเป็น member ช่องได้เลยนะครับขอบคุณมากผมไปเจอกัน EP หน้าบ๊ายบายไป